ลูกชาวนาได้ลูกชาวนาได้ล่ะ
สวัสดีครับผมขอต้อนรับสู่ช่อง fadthibaan ครับครับวันนี้ครับสิบห้าพี่น้องนะครับ มาดำนาครับผม พิกัดนะครับบ้านนุ่นแย่ครับตำบลหยาป่องอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับ หน้าบ่หลายหรอกครับประมาณสี่ไฮ สี่ไฮบ่แม่นสี่ไร่ สี่ห้องครับพี่น้อง ก็สิแบ่งส่วนงานกันเป็นอันอันส่วนเป็นส่วนนะครับ คนถอนกล้ากับถอนกล้านะครับคนดำกับดำนะครับ
เฮ้ย ไม่เหรอ คุณคะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะครับคน โลกาก็มีอยู่คนหนึ่งครับ เพิ่นมาโลกอยู่ไกลเสียเกินนะครับเพิ่นมาจากยโสพุ่น นะครับ
เจ้าของบ่เฮ็ด
เจ้าของบ่เฮ็ดครับเจ้าของถ่ายคลิปครับพี่น้อง
ว่านั่งว่าคือบ่เอาสาดมาให้ผู้ให้น้องนำ นะ สาดพัดมันเนี้ยเอาอันนี้
กล้ากับตาหนึ่งครับ
จ้าเดี๋ยวไปเอา เดี๋ยวไปเอา
ก็มีทั้งกล้าแล้วก็มีทั้งหญ้านะครับ มันนี้ก็อากาศดีครับบ่ค่อยร้อนปานใดครับ เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกนะครับ ตกจนฮ้อนมื้อเช้านะครับ
ไข่
แดดบ่ก็แดดอยู่ครับแต่ว่าแดดบ่แห้งนะครับพี่น้อง
รองเท้าพระ
ว่าจะหน้าโป๊อะไรพูด
นี่ครับผมพนักงานก็หลายๆครับ
เอาเตี้ย บ่นาง
แต่ว่าคือสิบ่ลงดอกครับ อันนี้พนักงานหรือว่ากองเชียร์
ของเพื่อ
กองเชียร์นะครับผม ตอนนี้ก็เริ่มดำแล้วครับ ก็พอแล้วเริ่มดำนะครับผมก็ดำไปแล้วครับพูนอยู่ไกลๆผมครับพี่น้อง
เออมาทำหน้ามึง โอ้โหเป็นเหรอ แล้ว แถวเมืองไทยเคยทำหน้าเคยทำ
จากจังไดอ่ะ
คือพอลงหลังแล้ว
นี่เหรอ
เออ
ครับพี่น้อง
โอ้พอ
ก็มีมือใหม่นะครับ มาหัดดำนานะครับ
เออ
นี่บ่
เออพอลง
โอปอคนตัวจ่อยนะครับ
อ่า ไม่
มันสิได้กินบ่ล่ะละ คือบ่ล่ะ หัดเอาแค่ มัดสองมัดก็สิจื้อได้แหละตัว
เออเอา
นี่เหรอ
เอาหัวแม่มืออันนั้นใส่ใส่หากมันนั่น
นี่นี่นี่เฮ็ดได้ที่นั่งน้อยนี่นี่
ดูดูดูเออ
นี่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 เออเออ
เออเอาหัวแม่มือใส่หากมันเลย แล้วก็กดลงไปเออ
รถเออ
แม่น ถ้าเจ้าบ่หัวใส่แม่มือข้อมันสิหักหักแท้
เออ
แต่ย่านมันหักมันหักแท้ เอาใส่แม่มือมันเอาหัวใส่แม่มือ
นี่อันนี้สินี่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 เออนี่นี่เออนี่หัวหมามือ
อู้ หัวปมือเออ เอาใส่หัวหมูมือนี่ เออนั่นแหละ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 เหน็บเข้าไปดินอ่อนๆมันก็เหน็บง่ายอยู่
นี่
แมน เหน็บเข้าไป เอาหัวแม่มือซุกเข้าไปเลย ซุกเข้าไปแล้วก็เอาดินเอาเอามือเคี้ย ตบเออตบดินมันเออตบมัน มันเข่าเออ ใส่สักสามสี่ต้นเออ
นี่นี่นี่
นั่นนะเออ หัวแม่มือเฮ็ดให้มันเป็นหลุม เพื่อที่จะเอาต้นกล้าลงไป
อีก
โอปอนะครับคนตัวจอยนะครับ อยู่มหนึ่ง
มสอง
เอามสองแล้วนะครับผม เพิ่นอยู่มสองอะเด้อพี่น้อง พ่วมแต่ที่มหาดำนาครับ จนสิบสี่ปี พ่วมแต่ที่มาดำนาว่าสัน เอา เริ่มซาดีกว่าบ่เริ่มครับพี่น้อง หัดดำไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็เป็นเอง แต่ว่าถ้าบ่หัดดำเนี่ยบ่เป็นครับพี่น้อง ดูว่าแต่คนบ่เคยดำนะครับ ข้อกล้านี่หักครับมุนหนุ่ยปุ้ยนะครับ แทนที่ที่ได้กินเขาบ่ได้กินต่อเขาครับพี่น้อง เพราะว่าข้อกล้าหักครับ กระดำได้ครึ่งนึงแล้วครับพี่น้องครึ่งนึงแล้วนะครับ อันนี้ห้องแรกครับ เดี๋ยวห้องนี้ก็จะไปห้องถัดไปนะครับห้องพูนนะครับ มาห้องนี้ต่อครับถ้าแล้วนะครับ แต่น้ำที่ร้ายเนี่ยครับน้อยนึง อย่าได้เป่งออกอยู่ครับพี่น้อง เพราะว่าถ้าโบเป่งออกนะครับ กล้ามันสั่นนะครับ อาจสินอนไปกับน้ำครับพี่น้อง